กลับมาในช่วงนี้เป็นอะไรครับ
เรียกน้ำย่อยค่ะ
เมื่อสักครู่ช่วงที่แล้วก็ชักดิ้นชักงอ <laughs> ช่วงนี้ก็อะไรเรียกน้ำย่อย
ดีดดิ้นมาก
ดีดดีดดิ้นเนาะ
ช่วงนี้ก็แบบเต้นเรียกน้ำย่อยหน่อยให้แบบน้ำย่อยมันออกหน่อยเพราะว่าของกินเยอะมาก
<chuckles> ถูกต้องที่สุดเพราะว่าช่วงนี้นี่เพียบจริงๆ
ใช่แล้ว
จะพาไปที่ไหนที่แรก
ไปที่พะเยากันก่อนเลยคุณผู้ชมค่ะอันนี้ไปดูของหวานกันก่อนแล้วกันนะเป็นขนมแบบโบราณเลยหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักดิฉันเองก็ไม่รู้จักแต่เดี๋ยวจะพาไปทำความรู้จักนะคะสำหรับขนมที่มีชื่อว่าขนมเปี่ยงโบราณค่ะ
ครับ อือฮึ
หน้าตาเป็นแบบนี้อยู่ในกระทงใบตองสวยงาม
โอ้โฮ
ลักษณะก็คล้ายๆขนมไทยทั่วไปถ้าเรามองเผินๆเหมือนถั่วแปบบ้างเหมือนอะไรต่างๆขนมไข่ปลาบ้าง
ครับ
แต่ว่าขนมเปียงโบราณนะคะตามภาษาถิ่นล้านนาหรือว่าภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่าขนมลิ้นหมาหรือขนมดอกดิน
อ๋อ อันนี้ชื่อน่าฟังหน่อย
อาจจะคุ้นชื่อถ้าเป็นขนมดอกดิน
<chuckles> ครับ
ปัจจุบันหาทานได้ยากมากเพราะว่าไม่ค่อยมีใครทำนะคะรวมทั้งการทำขนมเปียงเนี่ยมีความยุ่งยากต้องมีส่วนผสมแล้วก็ขั้นตอนในการทำหลายอย่างมาก
อืม ครับ
กลุ่มแม่บ้านตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะจึงมีการร่วมกันทำขนมเปียงเพื่อเป็นการอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูขนมเปียงให้คงอยู่ต่อไปให้เด็กรุ่นหลังๆเนี่ยได้รู้จักกันด้วย
อะฮะ
นางบัวผัดทิวงศ์อายุ51ปีค่ะสมาชิกกลุ่มแม่บ้านตำบลท่าวังทองเขาบอกว่าการทำขนมเปียงนั้นได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษจนถึงปัจจุบันเลยนะคะโดยนำส่วนผสมมีแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าข้าวกล่ำน้ำตาลมะพร้าวนำมาผสมรวมกันจนได้ที่แล้วก็ปั้นเป็นลูกๆคลุกน้ำมันพืช
อืม
เพื่อไม่ให้ติดมือหรือว่าไม่ให้ติดภาชนะนั่นเองหลังจากนั้นก็ห่อด้วยใบตองค่ะก่อนที่จะนำไปนึ่งให้สุกแกะจากห่อใส่มะพร้าวขูดโรยด้วยน้ำตาลทรายและก็แน่นอนว่าได้รสชาติที่หวานมันนุ่มอร่อย
ฟังแล้วเหมือนง่ายเนาะ
เหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายจริงๆนะคะเป็นสูตรโบราณด้วยปัจจุบันนะคะขนมเปียงหากินได้ยากมากเพราะว่าไม่ค่อยมีใครทำแล้วทางกลุ่มแม่บ้านเขาจึงมีการทำขายในห่อที่มีราคาถูกมากก็คือห่อละ2
<chuckles>
บาทเท่านั้น
อืม
ส่งขายตามตลาดในชุมชนแล้วก็ตามสถานศึกษาต่างๆค่ะพร้อมทั้งร่วมกันอนุรักษ์การทำขนมเปียงเอาไว้เพราะว่าเชื่อว่าเมื่อกินแล้วจะมีสุขภาพที่ดีเพราะว่าส่วนผสมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาจากข้าวเป็นหลักนั่นเอง ขนมไทยโบราณบ้านเราเนี่ยมีเยอะแยะมากๆดิฉันเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบทานขนมไทยมากขนมต้มขนมถั่วแปบขนมใส่ไส้ขนมกล้วยพวกนี้ชอบมาก
ครับ โอ้โฮอันนี้เรื่องจริง
อยากจะลองทานดู ขนมเปียง
อันนี้เรื่องจริงใครมาวางที่โต๊ะนี่หายเรียบเลย
จริง เรียบเลยดิฉันขโมยใส่กระเป๋ากลับบ้านหมดเลย
<chuckles> นอกจากจะทานที่นี่แล้วยังไปเอาไปทานที่บ้านอีกนะ
นะคะ ใช่บางวันก็เอาถุงมาใส่เก็บกลับบ้านไปด้วยพอใจไหม
<chuckles> เอาคุณผู้ชมอีกหนึ่งขนมที่พาไปดูกันหน่อยกับเมี่ยงคำสองสาว
ค่ะ
เขาว่าอย่างนั้นนะ
เมี่ยงคำสองสาวสาวเดียวไม่ได้เหรอคะ
<chuckles> สองสาวและเป็นคนที่สาวมานานแล้วด้วยเอาไปดูกันหน่อยนะครับที่จังหวัดสุโขทัยครับ
อ๋อสาวน้อย
<chuckles> <laughs> สาวเหลือน้อยแต่แน่นอนเลยก็คือเคยเป็นสาวมาก่อน
สาวน้อยนี่แหละ ค่ะ
<laughs> เมื่อหลายปีที่แล้วอ้าวนี่แหละครับเพิงขายเมี่ยงคำที่เขาว่ากันว่าอร่อยที่สุดในหมู่บ้านหมู่ที่3ตำบลปากแควอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ค่ะ
เขาการันตีด้วยอายุของคนขายทั้งสองคน
เอาอายุเป็นการันตีเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับเพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ยรวมกันแล้ว154 ปีนะครับนั่นคืออายุ
เดี๋ยว สองท่าน
ใช่แล้ว
รวมกัน
ใช่แล้วครับ
โอ้ตายแล้ว
<laughs> ร้านเนี่ยเขาตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบ้านบางคลองราชอุทิศของนี่เลยครับนางสาวนกเล็กเฉยสุขอายุ82ปีและนางสาวสุดใจเฉยสุขอายุ72ปี
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
สองสีพี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัยแล้วยังใช้คำว่านางสาวอยู่ด้วยนั่นหมายความว่ายังโสดอยู่หรือเปล่า
ค่ะ แต่ก็อยู่ด้วยกันสองสีพี่น้องช่วยกันทำมาหากินน่ารักมากเลย
ถูกต้อง ยายนกเล็กเล่าว่าตัวเองและยายสุดใจซึ่งเป็นน้องสาวเนี่ยขายเมี่ยงคำมาตั้งแต่อายุ20นะครับ
ค่ะ
ตามงานวัดต่างๆตั้งแต่ห่อละ50สตางค์ โดยยายสุดใจเนี่ยจะเป็นคนห่อเมี่ยงหมักหรือว่าเมี่ยงแห้ง
อืม
และยายนกเล็กจะห่อเมี่ยงคำหรือว่าเมี่ยงสดขายมานานกว่า50ปีแล้วครับปัจจุบันก็ยังขายอยู่แล้วก็ขายในราคาห่อละ5บาทที่มันแพงขึ้นเนี่ยวัตถุดิบมันก็แพงขึ้น
ค่ะ ใช
ในแต่ละวันเนี่ยก็จะขายได้ประมาณ
่
400-500 บาทนะครับ ทั้งสองท่านบอกตรงกันเลยบอกว่าเพียงพอต่อรายจ่ายประจำวัน
ค่ะ
สำหรับเคล็ดลับความอร่อยคือการเลือกวัตถุดิบที่สดใหม่และปรุงเองทั้งหมดนะครับทั้งการคั่วถั่วคั่วมะพร้าวเคี่ยวไส้เมี่ยงจึงทำให้มีรสชาติ
เนี่ยสำคัญมากเลยนะ
ของเมี่ยงมีความอร่อยถูกต้องอย่างที่น้องใบตองบอกเคี่ยวเองคนเองจนมันแบบ
อืม ค่ะ คั่วเองมันก็จะหอมแล้วก็ใหม่สด
ใช่
อืม
ถูกต้องความสดใหม่นี่แหละคือ จุดเด่นของทั้งสองท่านที่เปิดร้านขายเมี่ยงคำด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ไปลองฟังเสียงดูหน่อยครับ
อย่างเคี่ยวเองทำเองหมดจ้ะ
หมักเอง
จ้ะ
หมักใบเอง
จ้ะ
ทำเองทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยจ้ะ
ขายตั้งแต่ห่อแล้วเท่าไหร่
50 ตังค์
ปัจจุบันห่อเท่าไหร่
5 บาทจ้ะ
โอ้โหทำเองทุกอย่างเหลืออย่างเดียวไม่ได้กินเอง
ก็อาจจะทานเองก็ได้คุณยายถึงอายุยืนสุขภาพแข็งแรงแบบนี้
เอ้าที่บอกว่าไม่ได้กินเองเพราะว่าลูกค้าเขาเยอะ
อ๋อหมดขายเรียบเลยเหรอ
หมดไม่ทันได้กินเองโอ้ไม่เชื่อคุณผู้ชมผ่านไปผ่านมาแถวสุโขทัยก็ไปแวะชิมกันหน่อยของเขาอร่อยจริงๆของคุณยายนกเล็กและคุณยายสุดใจนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ เมี่ยงคำเป็นอาหารสุขภาพอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่ามีแบบว่า ทั้งผักทั้งสมุนไพรต่างๆเยอะแยะเลยแล้วก็ทานได้เรื่อยๆอร่อยด้วย
ใบเมี่ยงเนี่ยมันมีคุณลักษณะที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย
ใช่แล้วเนี่ยจริงๆนะดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นแบบว่าเคล็ดลับที่ทำให้คุณยายทั้งสองเนี่ยสุขภาพแข็งแรงในอายุ 80 กว่า
แต่หลายคนไม่ชอบทานเพราะมันมีรสขมฝาดๆนิดนึง
ใช่แต่ว่าอร่อยค่ะน้องตองชอบนะคะส่งมาให้ทานได้เมี่ยงคำ
ทานแต่ใบเมี่ยงนะ
ทานเมี่ยงคำนี่แหละให้ดิฉันทานใบชะพูเปล่าๆเหรอ
<laughs>
มันเคี้ยวหมากนะอย่างนั้นน่ะ <chuckles> อ้าวคุณผู้ชมค่ะเรื่องของกินยังไม่หมดเท่านี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูอาหารเวียดนามสูตรเกาหลีเขาบอกแบบนี้
อ้าว ผสมผสานกันเลยเหรอ
เป็นการผสมผสานเวียดนามกับเกาหลีเข้าด้วยกันกับอาหารเมนูที่มีชื่อว่าโหย
เออ ครับ
ไม่คุ้นเนาะ
โหย <chuckles> ไม่คุ้นไม่คุ้นมากๆ
โหยไม่คุ้นเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามีแค่ร้านนี้ร้านเดียวในจังหวัดอุดรธานีเขาบอกว่าถ้าไม่ได้มาทานเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงอุดรธานีนะจ๊ะ
อ้าวไปดูกันหน่อย
โหยค่ะโหยดิฉันอ่านไม่ผิดนะอ่านว่าโหยจริงๆไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่อาหารชื่อแปลกๆแบบนี้แต่ว่าหน้าตาน่าทานมากขายอยู่ที่ร้านโหยแม่โรดร้านของนางสาโรดผลทิพย์ค่ะตั้งอยู่ที่ถนนจันทราเขตเทศบาลตำบลบ้านผือจังหวัดอุดรธานีค่ะ
<chuckles> อืม ครับ
เขาว่ากันว่าเป็นร้านต้นตำรับโหยที่อร่อยที่สุดแล้วก็ได้สูตรจากเกาหลีด้วยทำขายมานานกว่า35ปีแล้วนะคะขายดิบขายดีมากมีรายได้เดือนละครึ่งแสนเลยทีเดียวจ้า
เฮ้ย มันฮอตฮิตขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วคือโหยเนี่ยนะคะเป็นอาหารเวียดนามลักษณะจะคล้ายๆกับพะโล้แต่ว่ารสชาติจะจัดจ้านกว่าแล้วก็มีน้ำจิ้มรสเผ็ดจัดจ้านพร้อมกับเครื่องเคียงและก็ผักต่างๆ
อะฮะ ครับ อ๋อทานแบบห่อด้วยใบชะพลูใช่ไหม
ใช่ลักษณะนี้ก็จะคล้ายๆเมี่ยงคำผสมกับแหนมเนืองให้ดิฉันเดานะ
เออ เออ
เพราะว่ามีขนมจีนด้วยเนี่ยค่ะการรับประทานก็จะใช้ใบชะพลูมาห่อโหยพร้อมกับนำขนมจีนพริกสดกระเทียมราดด้วยน้ำจิ้มแล้วก็ห่อเป็นคำรับประทานทานเหมือนแหนมเนืองนั่นแหละ
ครับ เออ
นะคะโดยโหยที่บ้านผือนะคะมีทั้งโหยหมูโหยเป็ดโหยไก่มีให้เลือกตามชอบกันเลยทีเดียวเจ้าของร้านเขาบอกว่า
<chuckles> แหม
เคล็ดลับการทำโหยให้อร่อยจะต้องมีข้าวส้มที่นำเชื้อยีสต์มาเลี้ยงในข้าว
ข้าวส้ม อืม
ผสมลงไปในเนื้อสัตว์ก่อนนำลงไปเคี่ยวเพื่อเป็นการดับกลิ่นคาวอันนี้เป็นสูตรเฉพาะเลยทีเดียวนะคะ
อ๋อ
โหยของแท้จะต้องทำมาจากเนื้อสุนัขค่ะ
ฮะ
แต่จริงๆแล้วคือมันมีจริงๆเนื้อสุนัขจริงๆแต่ว่าเมื่อมีกฎหมายห้ามฆ่าสุนัขทำมาเป็นอาหารเนี่ยนะคะก็มีการปรับเปลี่ยนมาใช้เนื้อสัตว์อื่นๆตามความเหมาะสมแทนแต่ว่ายังคงรสชาติแล้วก็ความอร่อยไว้เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงคือ
เออ อ๋อ เข้าใจแล้ว
ที่นี่ไม่ได้ขายเนื้อสุนัขนะคะ
<chuckles> ใช่
ขายโหยนะคะ
คือไอ้โหยเนี่ยมันมาจากต่างประเทศมันมาจากเกาหลี
ค่ะ มันมาจากเวียดนาม
กับเวียดนามที่มันผสมกัน
ค่ะ
แล้วก็ต้องยอมรับว่าในบางประเทศของที่เขาทานกันน่ะมันก็มีจริงๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่แนะนำนะเราไม่แนะนำให้ไปทานเนื้อสุนัขนะครับ
ใช่ไม่แนะนำเหมือนกัน ค่ะซึ่งร้านนี้ก็ขายดิบขายดีมากคุณผู้ชมและก็มีเพียงร้านเดียวในจังหวัดอุดรธานีด้วยอย่างที่บอกไปว่าถ้าไม่ได้ไปชิมก็ถือว่าไปไม่ถึงอุดรธานีนะจ๊ะ
ย้ำกันอีกครั้งนะครับโหยที่จังหวัดอุดรเนี่ยเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่
เนื้อหมูเนื้อเป็ดเนื้อไก่ให้เลือกชมเลือกชิม
อา เลือกชิม
ตามความชอบตามความพึงพอใจเลยไม่มีเนื้อสุนัขนะคะ
อา ถูกต้องครับ
อันนี้คือแต่ก่อนเนี่ยต้นตำรับมันคือการทำเนื้อสุนัขแต่เขานำมาประยุกต์ปรับเปลี่ยนให้ถูกต้องแล้วก็ถูกปากของคนไทยนั่นเอง
อา ครับ ต้อง อะช่วงนี้ไปทานขนมกันหน่อยจะพาไปทานขนมโบราณโบราณอีกแล้ว
ค่ะ โบราณมากวันนี้เลยเข้ากับหน้าดิฉันมากเลย
<laughs> อ้าว
ค่ะ
ขนมโบราณที่ว่าเนี่ยก็คือขนมลานะครับแต่เป็นการทำแบบไม่ใช่ลากลับบ้าน <chuckles> หนมลาเป็นแบบโบราณไปดูกันที่จังหวัดกระบี่ครับ
สวัสดีค่ะ อ๋ อ โอ้โฮนี่คือวิธีการทำขนมลาแท้ๆเลยใช่ไหมคะของทางใต้
ใช่ครับ โอ้โหนี่แหละครับที่จังหวัดกระบี่นะครับชาวบ้านกว่า20ครัวเรือนครับในพื้นที่หมู่6ตำบลเหนือคลอง
ค่ะ อืม
อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่เขาเคาะ
ค่ะ
ขนมลาด้วยวิธีแบบโบราณนะครับเพื่อทำขนมลาเพราะว่าช่วงนี้เขาบอกว่ามีออเดอร์เข้ามาจำนวนมากจะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงหมู่บ้านเลยทีเดียวครับโดยนางสาววิรดาหอมหวนนะครับอายุ33ปีหนึ่งในผู้ผลิตขนมลาเนี่ยบอกว่าขนมลากรอบแบบโบราณเนี่ยเป็นหนึ่งใน5อาหารหัวใจหลักของการจัดหม่ำหรือว่าสำรับในประเพณีบุญศาสตร์เดือน10ที่ชาวไทยพุทธต้องนำไปวัดเพื่อประกอบพิธีทางศาสนา
อืม ค่ะ ใช
ใน่ขึ้น15ค่ำเดือน10และวันแรม1ค่ำเดือน10นะครับ
คือเขาเรียกว่าวันชิงเปรตของชาวใต้นั่นเอง
ใช่แล้ว
อืม
ก็เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วล่ะน้องใบตองสำหรับการทำขนมลาในพื้นที่ตำบลเหนือคลองนะครับใช้แบบนี้แหละก๊อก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 
ค่ะ เคาะไปด้วย
เคาะลาแบบสมัยโบราณครับโดยใช้กะลามะพร้าวเจาะรูเล็กๆเป็นภาชนะที่ใช้สำหรับใส่แป้งนะครับ
ค่ะ อืม
เพื่อเคาะแป้งให้เป็นเส้นเล็กๆทับซ้อนกันเป็นวงกลมลงในกระทะที่มีน้ำมันร้อนๆนะครับแต่ว่าร้อนไม่มากนะร้อนแบบพอเหมาะก่อนที่จะพับครึ่งให้ขนมนั้นออกมาเหมือนกับรูปครึ่งวงกลม
ค่ะ
ความอร่อยของมันก็จะมันๆหวานๆแล้วก็
อืม
กรอบด้วยสำหรับขนมลาที่นี่นะครับ
ค่ะ
แต่ละปีจะทำขายเพียงแค่เดือนเดียวนะครับก็คือช่วงก่อนถึงวันศาสตร์เดือน10โดยขนมลาในแต่ละวันนะครับสามารถผลิตได้ประมาณ500แผ่นจำนวนแผ่นละ3บาทแพ็คใส่ถุงถุงละ 5-20 บาทมีรายได้วันละประมาณเนี่ย 1,000 ถึง 2,000 บาทครับ ที่สำคัญก็คือได้สืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่เก่าแก่และสามารถถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลังได้เห็นวิธีการทำแบบนี้อีกด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
การทำขนมลาเนี่ย
ค่ะ
หลายๆคนอาจจะคุ้นชินกับขนมลาที่เขาทอดในกระทะที่มันไม่มีน้ำมัน
อืม
มันก็จะเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งมันก็จะเหนียวๆถูกต้องครับ
คนละอย่างใช่อันนี้ก็จะมีความกรอบกว่าใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยขนมลาเหตุผลที่เขาทำเป็นเส้นเล็กๆเขาบอกว่าเขาจะทำเพื่อวันชิงเปรตเนี่ยแหละเพื่อเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเปรตผู้ล่วงลับผู้เป็นญาติเขาจะได้รับประทานได้เพราะว่าเราตอนเด็กๆเราก็จะรู้ว่าเปรตเนี่ยจะต้องตัวสูงมือเท่าใบลานแล้วก็ปากเท่ารูเข็มเพราะฉะนั้นเปรตก็จะทานขนมลาได้เพราะขนมลาเป็นเส้นเล็กๆ
ครับ ปากเล็ก แต่คนก็ทานได้นะครับคุณผู้ชมครับ
คนทานได้จริงๆแล้วอันนี้เป็นความเชื่อสมัยโบราณเฉยๆเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับเปรตผู้ล่วงลับไปแล้วนั่นเองนะคะ
ความเชื่อเนาะ ครับ อ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักเบรกสักครู่ช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามครับ
ค่ะ